สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง TheBlackTime ครับ สำหรับเรื่องราวหลอนลี้ลับตำนานความเชื่อ ที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ เป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งครับ ที่ได้ไปประสบพบเจอมา เกี่ยวกับประสบการณ์หลอนที่เขานั้นเรียกกันว่าผีปอบ ณสถานที่แห่งหนึ่งในจังหวัดมหาสารคามครับ เป็นเรื่องราวหลอนที่ทำให้เขานั้นหลอนทุกครั้งที่คิดถึงเรื่องนี้เลยครับ เขานั้นได้ไปพบเจอกับอะไรมา เรื่องราวนั้นจะเป็นมาเป็นไปยังไง จะหลอนจะน่ากลัวแค่ไหน เราจะมาเล่าให้ฟังใน อี พี นี้ครับ เรื่องราวเรื่องนี้นั้นเป็นประสบการณ์ตรงของพี่ผู้ชายคนหนึ่งครับ ขอให้ชื่อว่าป้างละกันครับ โดยเรื่องนี้นั้นเป็นเรื่องที่โดยเรื่องที่จะมาเล่าในวันนี้นั้นต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สิบเจ็ด ปีก่อนครับ โดยเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดมหาสารคามครับ โดยป้างนั้นเล่าให้ฟังว่าคุณย่าของป้างนั้นรับเขานั้นไปเลี้ยงดูที่หมู่บ้านแห่งนี้ตั้งแต่เด็กๆ โดยทุกๆเย็นนั้น ป้างและเพื่อนนั้นก็จะรวมกลุ่มกันเตะฟุตบอลอยู่เป็นประจำครับ มาเย็นวันหนึ่ง หลังจากที่เล่นฟุตบอลกันจนเหนื่อยแล้ว คุณปางและคนอื่นๆนั้นก็ได้ไปซื้ออะไรมานั่งดื่มกันตามประสาวัยรุ่นครับ โดยในกลุ่มนั้นจะมีเพื่อนรุ่นพี่อยู่สามคน และเพื่อนรุ่นเดียวกันกับคุณปางนั้นสามคนครับ แต่วันนั้นมีรุ่นพี่คนหนึ่งนั้นเกิดนึกพิเรนครับ โดยซื้อเหล้านั้นมานั่งดื่มด้วย พอเมาได้ที่รุ่นพี่คนนั้นก็เกิดคึกคะนองครับ เขียนชื่อตัวเองที่ข้างขวดเหล้านั้น แล้วก็ท้าให้พวกคุณป้างนั้น เอาขวดเหล้านี้ไปวางไว้ที่ต้นฉำฉาหลังโรงเรียนเก่า โดยบอกว่าถ้าทำได้นั้นจะให้เงินห้าร้อยบาทครับ ตอนแรกก็ไม่มีใครกล้ารับคำท้าครับ แต่คุณป้างนั้นก็ได้พูดกล่อมเพื่อนครับว่า เฮ้ย เงินตั้งห้าร้อยเลยนะมึง เอาเลย คุยกันไปคุยกันมา สรุปว่าเพื่อนทั้งสองคนนั้นก็เอาด้วยครับ จึงรับคำท้าของรุ่นพี่คนนั้น รุ่นพี่นั้นก็รีบควักแบงค์ห้าร้อยออกมา แล้วก็พูดว่านี่นะเงิน เอาไปวางแล้วกลับมาเอาเงินนี้ได้เลย โดยพรุ่งนี้พวกพี่นั้นจะไปดูว่าพวกมึงนั้นไปวางกันจริงไหม โดยโรงเรียนเก่านั้นจะอยู่ห่างจากที่ที่ คุณป้างอยู่นั้นประมาณหนึ่งกิโลเมตรครับโดยด้านหลังโรงเรียนนั้นจะเป็นสวนต้นยูคาลิปตัสครับจะมีซอยเล็กๆนั้นตัดเข้าไปในสวนลึกเข้าไปในซอยนั้นประมาณห้าร้อยเมตรครับก็จะมีต้นฉำฉานั้นอยู่ต้นหนึ่งซึ่งก็อยู่ท้ายซอยพอดีเลยครับ เลยออกไปก็จะเป็นทุ่งนาที่กว้างสุดลูกหูลูกตาเลยครับ ตอนนั้นก็เป็นเวลาโพเพแล้วคุณป้างและเพื่อนอีกสองคนนั้นก็ได้ขี่มอเตอร์ไซค์อ้อมไปข้างๆของโรงเรียนครับจนไปถึงถนนเส้นที่ตัดหลังโรงเรียนแล้วก็ขี่รถเข้าไปในซอยเล็กๆที่มีต้นยูคาลิปตัสผุดขึ้นอยู่สองข้างทางทำให้บดบังแสงอาทิตย์ยามเย็นจนเหมือนกับตอนกลางคืนเลยครับทุกอย่างนั้นมันค่อนข้างจะมืดไปหมด คุณป้างและเพื่อนนั้นก็จอดมอเตอร์ไซค์แล้วก็เดินไปถึงต้นฉำฉาต้นนั้นครับโดยระยะทางนั้นประมาณหนึ่งร้อยเมตร ลงเดินกันไปเพราะเนื่องจากทางที่ไปถึงนั้นเป็นหลุมโคลนครับไม่เหมาะที่จะขับรถมอเตอร์ไซค์ลุยเข้าไป บรรยากาศตอนนั้นเริ่มเงียบสนิทครับไร้วี่แววของสิ่งมีชีวิตรอบๆข้างบรรยากาศตอนนั้นดูวังเวงชอบกลมากครับ และระหว่างที่กำลังเดินอยู่นั้นหูของทุกคนนั้นก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังอยู่ในป่ายูคาลิปตัสซ้ายมือครับ เสียงนั้นมันดังเหมือนกับว่าใบไม้นั้นหล่นลงมาและมีเสียงเหมือนคล้ายคนนั้นเหยียบใบไม้นั้นดังไปดังมาสวบสวบสวบเลยครับ ทุกคนนั้นเลยหันไปมองตามเสียงแต่ก็ ไม่พบกับอะไรเลยครับเลยตัดสินใจเดินไปจนต่อจนไปถึงต้นฉำฉาต้นนั้นครับ โดยต้นฉำฉาต้นนั้นเป็นต้นที่ใหญ่มากครับแผ่กิ่งก้านปกคลุมไปทั่วบริเวณเลยครับคุณป้างนั้นที่กำลังจะเอาขวดเหล้าไปวางแถวแถวโคนต้นอยู่ๆก็มีเสียงแปลกๆดังขึ้นมาอีกครับสวบสวบแต่คราวนี้มันดังขึ้นมา ดังขึ้นกว่าเดิมครับมันดังใกล้เข้ามาคล้ายกับว่ามีคนเดินแหวกเข้ามาใกล้ๆที่พวกเขาอยู่ครับพร้อมกับเสียงกิ่งไม้ที่ดังหักเปาะแปะเปาะแปะ ทุกคนนั้นก็เริ่มหันไปมองตามเสียงนั้นแต่ก็ปรากฏว่าไม่พบกับอะไรอีกเหมือนเดิมครับ โดยคุณป้างนั้นกำลังจะหันกลับมาที่ต้นฉำฉาก็ปรากฏว่ามีเสียงเสียงหนึ่งนั้นดังมาจากทางเดิมเลยครับ เสียงบอกว่าพวกมึงมาทำอะไรกัน เป็นเสียงของผู้หญิงมีอายุ ทุกสายตานั้นก็จับจ้องไปทางต้นเสียงนั้น เห็นก็แค่ต้นยูคาลิปตัสที่ผุดขึ้นมาซ้อนกันอยู่เต็มพื้นที่ครับแต่ก็ไม่เจอกับเจ้าของเสียงเลยทุกคนนั้นเริ่มใจไม่ดีครับขยับเข้ามาชิดกันติดกันกอดกันกลมเลยครับ โดยคุณป้างนั้นก็พยายามเพ่งมองเข้าไปในป่ายูคาลิปตัสนั้น สักพักก็ได้ยินเสียงเหมือนคนนั้นกำลังเดินใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนเจ้าของเสียงนั้นก็โผล่ออกมาจากหลังต้นยูคาลิปตัสต้นหนึ่งครับ คุณป้างบอกว่าภาพที่เห็นนั้นทำให้ตกใจเลยครับ เพราะว่ามันเป็นแม่ชีท่านหนึ่งครับ สวมชุดขาว สีผิวซีดมากเลยครับ ผอมแห้ง ใบหน้านั้นอายุประมาณ เจ็ดสิบ ปีแล้วครับ ผมขาวทั้งหัวเลย ใบหน้านี้ซูบผอมเลยครับ แต่สิ่งที่สะดุดตาที่สุดนั้นก็คือ ประกายสายตาของแม่ชีท่านนั้นที่ดูไม่ต่างอะไรจากสัตว์ล่าเนื้อเลยครับ เป็นตาที่ไม่ใช่ตาคนอย่างแน่นอนครับ เพราะมันทำให้ดูแปลกไปมาก ลูกตานั้นใหญ่ ใหญ่กว่าคนปกติมากเลยครับ ม่านตานั้นเว้าโค้งเป็นวงรี คล้ายกับสัตว์เลย ยืนจ้องนิ่งๆมาทางพวกคุณป้างครับ แล้วก็พูดเสียงเบาๆว่า พวกมึงมาทำอะไรกัน พวกมึงจะมาอยู่กับกูเหรอ คุณป้างนั้นขนลุกซู่เลยครับ พอได้ยินเสียงนั้น เพราะในใจคิดว่าคงไม่ใช่คนอย่างแน่นอนครับ ถ้าขืนยังอยู่ต่อ คงได้ไปอยู่กันในป่าต้นยูคาลิปตัสแน่ๆ พอคิดได้แค่นั้นก็รีบวิ่งแบบไม่คิดชีวิตเลยครับ วิ่งออกกลับไปทางเดิม โดยที่มีเพื่อนของเขาอีกสองคนนั้นกำลังวิ่งตามมาติดๆเลยครับ ทิ้งรถมอเตอร์ไซค์ไว้ในกลางป่า จนวิ่งออกมาถึงปากซอยหลังโรงเรียนครับ แล้วคุณป้างก็เพื่อน คุณป้างและเพื่อนๆนั้นก็มานั่งหายใจหอบกันแฮกๆๆเหมือนกับคนที่กำลังจะขาดอากาศ เหมือนกับคนที่กำลังขาดอากาศหายใจเป็นเวลานานเลยครับ โดยคุณป้างนั้นก็เหลือบเข้าไป มองในป่ายูคาลิปตัสที่ผุดขึ้นนั้น เหมือนก็ปรากฏว่าเห็นแม่ชีตนนั้นกำลังยืนแอบมองอยู่ที่หลังต้นยูคาลิปตัสอีกแล้ว โผล่ออกมาครึ่งตัว จ้องมองมาทางคุณป้าง สยะยิ้มจนน่ากลัวน่าสยองขวัญเลยครับ ดวงตาพิลึกนั้นเบิกโพลงเลย เหมือนกับสัตว์ที่กำลังจะล่าเนื้อไม่มีผิด คุณป้างนั้นใจหายวาบ รีบวิ่งกลับบ้านเลยครับ รู้สึกเสียวสันหลังแวบๆ จนวิ่งคิด วิ่งอย่างไม่คิดชีวิตเลยครับ ตอนนั้นขาคุณป้างก็กระโดดออกมาจากตรงนั้นทันทีโดยที่ไม่รอ ไม่รอไม่ถามไถ่เพื่อนเลยครับ เพื่อนนั้นก็คงจะคิดเหมือนกัน ต่างก็ร้องโวยวายเหมือนคนสติแตกครับ สุดท้ายนั้นก็พากันมารวมที่บ้านของคุณป้างครับ และมาเล่าให้ย่าของคุณป้างฟัง ย่านั้นจึงเล่าที่มาของเรื่องราวหลอนที่คุณป้างและเพื่อนๆนั้นไปพบเจอมาครับ โดยยายนั้นละ โดยย่านั้นเล่าให้ฟังว่า จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดนั้นก็คือว่ามีแม่ชีอยู่ท่านหนึ่งครับท่านนั้นได้ธุดงค์มาถึงหมู่บ้านแห่งนี้แล้วก็ปักกลดอยู่ที่หลังโรงเรียนเก่านั้นครับ หลังจากนั้นก็มีชาวบ้านนั้นเข้าไปกราบไหว้กันอยู่หลายคนครับ ท่านนั้นก็ได้ใบ้หวยให้กับชาวบ้านเหล่านั้นก็ปรากฏว่าชาวบ้านนั้นถูกหวยติดต่อกันเป็นสิบงวดเลยครับ ทำให้คนในหมู่บ้านนั้นศรัทธาแล้วก็เข้าไปกราบไหว้ขอหวยเพิ่มกันมากขึ้นทุกวันครับ แต่พอระยะแต่พอระยะหลังนั้นกลับมีเรื่องแปลกๆนั้นเกิดขึ้นครับโดยมีชาวบ้านที่ออกไปจับกบจับปูตอนดึกๆนั้นเห็นแม่ชีท่านนี้นั้นเดินรอบๆหมู่บ้านครับพอมีชาวบ้านนั้นเข้าไปถามว่าท่านมาเดินอะไรกันเวลานี้แม่ชีนั้นก็บอกว่ามาเดินจงกรมและก็ได้มีเรื่องแปลกครับได้มีผู้ชายในหมู่บ้านนั้นเริ่มทยอยกันเสียชีวิตลงอาทิตย์ละคนสองคน จนล่าสุดนั้นเป็นศพที่ห้าแล้วโดยสาเหตุนั้นก็มาจากสาเหตุเดียวกันครับนั่นก็คือการไหลตายทั้งหมด และมีตั้งแต่วัยรุ่นไปจนถึงคนแก่เลยครับ ตอนนั้นคนในหมู่บ้านนั้นคิดว่าเป็นผีแม่ม่ายครับแต่หมอธรรมในหมู่บ้านบอกว่ามันไม่ได้เป็นเพราะผีแม่ม่ายหรอก หมอธรรมบอกว่าให้ลองอุ้มไก่นั้นเข้าไปคุยกับแม่ชีที่อยู่หลังวัดที่ปรากฏอยู่แล้วลองเอากลับมาแล่ดูว่า แล้วลองเอาไก่นั้นกลับมาแล่ดูว่ามีความผิดปกติหรือไม่ชาวบ้านได้ฟังแบบนั้นก็งงๆครับแต่ก็ทำตามที่หมอธรรมบอกครับ หลังจากที่คุยกับแม่ชีเสร็จแล้วก็เดินกลับมาถึงบ้านปรากฏว่าไก่ที่อุ้มไปนั้นตายสนิทเลยครับชาวบ้านคนนั้นเลยเอามีดมาแล่เนื้อดูก็พบว่าเครื่องในไก่นั้นหายไปหมดเลยครับหายไปอย่างปริศนาเลย เหมือนกับว่าถูกควักเอาเครื่องในออกไปแล้วทั้งๆที่คนที่แล่เนื้อนั้นยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ชาวบ้านที่รู้เรื่องนั้นก็ต่างพากันกลัวกันหมดครับจนสุดท้ายก็ต้องรวมตัวกันขับไล่แม่ชีองค์นั้นแต่พอไปถึงที่ต้นยูคาลิปตัสที่แม่ชีนั้นปักกลดอยู่ก็ไม่พบกับวี่แววของแม่ชีคนนั้นอีกเลยครับชาวบ้านนั้นก็เลยคิดว่าคงเดินธุดงค์ไปที่อื่นแล้วแต่ชาวบ้านที่ออกมาหากบหาปลาในตอนกลางคืนนั้นก็มักจะพบเห็นแม่ชีตนนั้นกำลังเดินจงกรมอยู่รอบๆหมู่บ้านเลยครับพอเดินเข้าไปใกล้ๆแม่ชีนั้นก็จะหันมาด้วยปากนั้นที่เปื้อนเต็มไปด้วยเลือดแล้วก็หายไปต่อหน้าต่อตาเลยครับ โดยคนที่ไปพบเจอมานั้นเจอแบบนี้อยู่หลายครั้งครับ และยังมีเด็กที่เข้าไปเล่นกันในโรงเรียนเก่านั้น เห็นแม่ชีนั้นเดินผลุบๆโผล่ๆอยู่ในป่ายูคาลิปตัสหลังโรงเรียนอีกด้วย ชาวบ้านนั้นได้เดินเข้าไปตรวจดูหลายครั้ง แต่ก็ไม่พบกับกลดของแม่ชีแล้วก็ตัวแม่ชีตนนั้นครับ โดยหลังจากนั้นมา คุณป้างนั้นก็ไม่ไปที่ป่ายูคาลิปตัสหลังโรงเรียนนั้นอีกเลยครับ เพราะแกบอกว่าภาพที่เจอมาในวันนั้นมันหลอนมันสุดสยองมันน่ากลัวมากครับ แกคิดในใจว่าวันนั้นถ้าหนีไม่พ้น คงได้ไปอยู่กับแม่ชีนั้นในป่ายูคาลิปตัสนั้นอย่างแน่นอนเลยครับ และเรื่องราวในวันนี้นั้นก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของเรื่องราวเรื่องนี้ ประสบการณ์หลอนเรื่องนี้ด้วยนะครับ แล้วทุกคนล่ะครับ เคยเจอเรื่องราวหลอนๆแบบนี้บ้างหรือไม่ครับ ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันดู ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ ฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง TheBlackTime ด้วยนะครับ สำหรับ อี พี หน้านั้นจะเป็นเรื่องอะไร โปรดกดติดตามไว้นะครับ สำหรับวันนี้นั้นต้องลาไปแล้ว สวัสดีครับ